ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ เป็นพระโบราณนะครับ อันนี้ นี่นะครับ พวกนี้ เป็นแบบเศียรนะครับ ก็เป็นแบบของนักสะสมนะครับ ท่านหนึ่งนะครับ นี่ผมก็เอามานะครับ มาให้ชมด้วยนะครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวก็เอาคืนเจ้าของนะครับ เนี่ยผมนะครับ เอาไป ไว้ที่ สำนักปฏิบัติธรรมเหมือนเดิมนะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นชุดเขาเรียกเป็นพระคงพระลือ พระบางหรือว่าพระบังนะครับ พระรอดนะครับ พวกนี้นะครับเดี๋ยวมาเอามาให้ชมนะครับ ที่เก็บเก็บสะสมไว้นะครับ ไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนบ้างนะวันนี้เอามารวมๆกันนะครับ นี้ก็เป็น พระรอดนะครับ เนี่ยก็มีหลายกุนะครับ ตกห้าสิบกว่ากุครับ นะครับ มีเนื้อดำนะครับ นี่ครับ พระบางหรือพระบังนะครับ พระลือมียันพระเลี่ยงนะครับ พระเปิมนะครับ <laughs> แต่ไม่ไม่รู้เก็บไว้ไหนบ้างนะครับ นี่ก็พระรอดมาให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ มีคนเอาเคยของผมไปปล่อยได้ห้าแสนเลยนะ <laughs> เขามาบอกนะครับ ก็ยังดีเขายังมาบอกนะครับ เช่าของผมไป แบบราคาแบบกันเองแบ่งปันอะไรเงี้ยนะครับ นี่คราบดินคราบกุยังอยู่เลยนะครับเนี่ย มันไม่ใช่พระท้องถิ่นผมด้วยไงนะครับ มันเป็นทางเขตทางเหนือนะครับ เดี๋ยวก็ให้ดูนะครับ บางบางองค์นี้ก็จะเป็นดิน หินนะครับ ที่แบบแข็งมากเลย สามารถกรีดกระจกกรีดอะไรเข้านะครับ แต่บางองค์ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ บางองค์ก็จะเป็นเนื้อขาวนะครับ เป็นดินกลางแม่น้ำนะครับ ที่เขามาทำนะครับ ดินใจกลางเมืองอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย มีหลายกุมากนะครับ ไม่ใช่มี แบบ ไม่กี่กุอย่างที่เราคิดนะครับ ห้าตกห้าสิบกว่ากุนะครับ นี่นะครับ ก็ดูดูกันนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะเขาสอนดูพระนะเขาเป็นคนท้องที่นะครับเขาบอกเออพระ พระคงอย่างเงี้ยนะครับ พระคงพระบางอย่างเงี้ย พระเลี่ยงนะครับ ตอนเด็กๆเขา มันกุแตกไง แล้วมันไม่ไม่ค่อยมีราคานะครับ เมื่อสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วนะครับ เขาเอามาใส่หนังกระติกแล้วก็ยิงนะครับ <coughs> ทุกวันนี้นี่โอ้โหองค์องค์เป็นหมื่นแล้วนะครับ <coughs> อย่างเอ่ออะไรอะ พระบางนะครับ ไหนเอ่ย พวกพระบาง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้พระน่าจะพระลือนะครับ นี่ไงพระพวกพระบาง พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกพระคนจนนะครับ พระสามล้อถีบนะครับ เพราะพวกสามล้อสามารถ เช่าหาซื้อได้นะครับ ช่วงที่เริ่มกำลังมีราคาพระ กำลังนิยมนะครับ ไอ้พระรอดนะครับ พระรอดแบบ แบบนี้นะครับ จะแพงนะครับ นี่นะครับ จะแพงนะครับ ค่อนข้างมีราคาครับ พวกพระคงนี่จะจะจะแพงขึ้นมาหน่อย พระรอดพระคงเนี่ยจะจะแพงนะครับ พระบางหรือพระบังเนี่ยก็จะถูกมาหน่อยนะครับ <laughs> พระลือพระเปิมนะก็ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตามลำดับนะครับ นี่นะครับ มีหลายกุหลายเนื้อหลายแบบนะครับ แต่ละที่ก็ราคาแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละกุนะครับ ผมไม่รู้ว่าจดบันทึกไว้ตรงไหนบ้างนะ ไม่ต้องไปรื้อๆดูนะครับ บางกุ บางที่นะครับ ผมลืมไปแล้วนะครับ <laughs> เคยจดบันทึกไว้อยู่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ส่องนานนะครับ บางทีก็ลืมนะครับ มาให้ทุกท่านชมนะครับ เนื้อดินนะครับ โอ้นี่ขึ้นลาดำเลยนะครับเนี่ย ขึ้นลาขาวลาดำนะครับ ดิน บางองค์ก็ไม่สมบูรณ์นะครับ บินบินนะครับ อ่ะเดี๋ยวไล่ให้ดูดีกว่านะครับ ไล่ให้ดูตั้งแต่องค์แรกเลยนะครับ พวกนี้นี่ก็แข็งกันนะครับเนี่ย บางทีจะ กรีดกระจกเข้านะครับ หรือพวกเนื้อหินคกนะครับ ไม่ใช่ทุกกุจะทำได้นะครับ เป็นบางกุเท่านั้นนะครับ บางกุก็เปราะนะครับ จริงๆแล้วพวกที่มันกรีดกระจกได้เนี่ยมันเป็น ซิลิก้านะครับ เป็นเอ่อ เป็นกลาสนะครับ เป็นแก้วซิลิก้า นะครับ ที่มัน เอ่อละลายนะครับ พอฝังกุฝังดินอะไรเนี่ย บริเวณพื้นที่ตรงนั้นมีดินมีทรายนะครับ มันหลอมละลายครับ แล้วก็ไปเคลือบองค์พระทำให้พระแบบแข็งนะครับ สามารถกรีดกระจกเข้านะครับ แต่บางบางกุก็เป็นดินกลางเมืองกลางแม่น้ำนะครับ ก็ไม่สามารถกรีดเข้านะเปราะ อีกต่างหากนะครับบางบางกุ นะครับ ผมนี่เลยหลังๆมาเลยเก็บนะเพราะรู้ว่าเขาของผมไปปล่อยได้ตั้งห้าแสนนะครับ แล้วก็จากห้าแสนนะครับ คนที่เช่าไว้ต่อไปปล่อยได้ตั้งสามล้านนะครับ <laughs> เพราะพระพระรอด พระคงพระคงนะครับเนี่ย มันเป็นหนึ่งในเบญจภาคีที่เขานิยมกันมาตั้งแต่ยุคอดีตแล้วนะครับ มันก็ราคาแพงนะครับ แต่ผมแบบเข้าไม่ถึงไงนะครับ ช่วงแรกๆที่ศึกษานะครับ ก็เพิ่งมาเริ่มรู้ภาษีภาษาก็ ช่วงหลังๆเนี่ยครับ เนี่ยมาให้ดูชมกันจะได้เป็นเกิดเป็นภาพจำนะครับ มีหลายแบบหลายกุนะครับ ก็มันเป็นศิลปะเอ่อ อินเดียใต้นะปาละเห็นไหม มันจะหัวเหออะไรเนี่ยจะ เขาเรียกว่าถูกถอดแบบถอดพิมพ์มานะครับ แล้วก็พอดียุคสมัยพระนางจามเทวีเนี่ยแคว้น Hirigunchai มันเป็นคือท่านมีเชื้อมอญนะครับ มีเชื้อมอญแล้วก็ช่วงนี้มันเป็นศิลปะ พวกอทรวดีเขมรนะครับ อยู่แถวลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาปิงวังยมน่านอะไรพวกนี้นะครับ จะไปตามสายนะครับ อารยธรรมพวกนี้จะกระจายไปตามลุ่มแม่น้ำพวกนี้นะครับ มันก็เลยเป็นศิลปะเอ่อมอญผสมเขมรนะครับ สมัย Hirigunchai นะครับ แต่พระนี่ก็จะออกหน้าปาละนะครับ ผสมผสมกันนะครับ นี่ครับพระโบราณนะครับ ยุค ที่แบบเออ ชนชาติมอญนะครับ ที่อยู่ในไทยนะครับเนี่ยก่อร่างสร้างตัวเป็นอารยธรรมนะครับ เนี่ยดูกันนะครับ ผมจำกุไม่ได้นะต้องไปลื้อๆดูนะว่า จดบันทึกไว้ตรงไหนบ้างนะครับ มีหลายกุเหลือเกินนะครับ แต่ชุดนี้ผมให้เอ่อพวกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เขาดูเป็นเช็ค เช็คมาแล้วนะครับเนี่ย องค์นี้คนก็ชอบเยอะนะครับ แต่ว่ามันเป็นโพรงเข้าไปเลยนะครับ <laughs> มันขึ้น เขาเรียกเหมือนมันขึ้นลานะครับ แล้วก็มี เขาเรียกเป็นสนิมของพวก ดินเผานะครับเนี่ยมันเกาะเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าผมอยู่นครสวรรค์เนี่ยหรือว่ามาอยู่ทางกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย พวกศูนย์พระเครื่องอะไรไปดูบางทีก็ไม่ค่อยมีนะครับของอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีมาเป็นช่วงๆนะครับ คนต่างที่ต่างที่ต่างถิ่นมาหรือไปเหมา ตามบ้านนายทหารเก่าๆนะครับจะเจอนะครับส่วนใหญ่ นะครับ นายทหารเกษียณแล้วบ้านทรงไทยอะไรเงี้ยของ ของโบราณนะครับ จะมีอยู่ที่นั่นนะเยอะเลยนะครับ โหนี้สึกมากเลยนะครับ อย่างกันเป็นแบบลักษณะเหมือน หินทรายไข่นะครับ <laughs> ขึ้นลาจับนะครับของเก่าของโบราณนะครับดูไม่ยากครับ เนี่ยเนื้อขาวๆอย่างนี้ก็มีนะครับเนี่ยพวกดินกลางแม่น้ำอะไรพวกนี้นะครับพระรอดเนี่ย แล้วขึ้นลาดำนะครับเนี่ย ลาดำลาขาว ให้คนไปดำนะครับดำดำ เอาดินกลางแม่น้ำขึ้นมาทำพระนะครับก็เป็นเคล็ดเอ่อเป็นวิธีการสร้างพระแบบ คนโบราณนะครับ โอ้นี่เป็นพิมพ์สองหน้าเลยนะครับ อ๋อรู้สึกองค์นี้จะได้หลุดมานะครับตามบ้านนะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็ดูสลับสลับกันนะอ๋อนี่มีใบหน้าเลยนะครับเนี่ย ดูมีดหมอบ้างดูของโบราณบ้างนะครับความรู้จะได้เพิ่มพูนนะครับ จริงๆที่เขาบอกว่าที่เขาจำกัดนะครับไม่ไม่ค่อยได้เปิดเผยกันเพราะมันก็เหมือนพระสมเด็จนะครับว่า คือพระสมเด็จนี้ก็สมเด็จโตก็ไปปลุกเสกแล้วก็บรรจุไว้หลายวัดนะครับ คนก็ไม่อยากจะเปิดเผยข้อมูลอย่างเงี้ยอยากให้รู้แค่ว่ามันมีแค่ บางขุนพรหมกับวัดระฆังนะครับ จะได้กดราคากันนะครับ <laughs> แต่จริงๆมันก็มีนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ นี่นะครับ ดูเพลินหน่อยนะครับเนี่ยผมเอามาให้ วนๆรีวิวดูทุกองค์นะครับเนี่ย บางกุก็เรียบๆไปเลยนะครับ มันเป็นพระที่มีเสน่ห์นะสำหรับผมนะครับ เมื่อก่อนก็เก็บ ไล่ๆเก็บนะครับ หลายๆปีนะครับ ใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าจะรวมได้ขนาดนี้นะครับ หลายที่หลาย วาระนะครับ เก็บกว่าจะรวมได้นะครับ นี่ถ้ามูลค่าตามจริงก็หลักหลายล้านนะครับเนี่ย นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ แต่บางคนเขามีมุมมี เอ่อ มีที่ทางสามารถไปปล่อยต่อนะครับ บางทีเขาก็มา มาขอเช่าผมนะ <laughs> ช่วงแรกๆไม่รู้ไง ก็แบ่งๆกันไปนะครับ แบ่งผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าแบบ มาพูดสอนผมหรือไงนะ บอกว่าเอออย่าไป ไปปล่อยแพงนะพระน้องอะแท้นะครับ <laughs> ผู้ผู้ใหญ่นะครับ ก็อาจจะสอนก็ได้อย่าไปปล่อยถูกนะของมันก็หายากนะครับ โอ้โหนี่ขึ้น เป็น แคลไซต์แคลเซียมนะครับ ผึกดินนะครับ ดินแดงนะครับเนี่ย แต่เนื้อดำนะครับ แสดงว่ากุนี้อยู่บริเวณที่มีดินแดงนะครับเนี่ย อืม ตรงนี้นะครับ เนื้อระเบิดนะครับเนี่ย ถ้าคนชอบพวกสาย พระทางสกุลลำพูนนี่น่าจะชอบนะเนี่ย <laughs> ดูกันตาเยิ้มเมื่อวันวันนี้ ดูกันจนเหนื่อยครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะได้มาจากคนเฒ่าคนแก่นะพระเงี้ยนะเป็นพระโบราณนะครับ <laughs> บางคนชอบเรียกว่าพระคนแก่นะครับ <laughs> คนรุ่นใหม่ก็ชอบไปเก็บอีกแบบหนึ่งนะครับแต่คนรุ่นเก่าๆก็จะเก็บอย่างเงี้ยนะครับแต่พวกนี้มันเป็นเอ่อ ของที่เอ่อฮิตมาตั้งแต่ในยุคอดีตแล้วนะครับ แล้วก็มีค่อนข้างจะมีราคานะครับ เนี่ยบางองค์ก็สวยบางองค์ก็ไม่ได้สวยนะครับ โอ้นี้เป็นพิมพ์แบบ วันทาเลยนะครับเนี่ย พนมมือนะครับ บางคนเขาก็เก่งนะครับเอาพระไปแต่งนะครับเช็ดเช็ดขัดขัดนะครับปัดเงานะครับโอ้ขึ้นสวยเลยนะครับแล้วไปปล่อยแพงๆนะครับบางคนก็มีวิธี เอ่อเขาเรียกว่าตกแต่งพระเครื่องนะครับให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ ก็เก่งนะครับ <laughs> ดูแขนนะมีมิติมากเลยนะครับเนี่ยอกใหญ่อูมสวยนะครับ ดูเพลินนะครับตาแฉะนะครับ <laughs> โอ้นี่มีเส้นวงแหวนที่คอด้วยนะครับเห็นไหม ละเอียดมากเลยนะพิมพ์แบบพิมพ์โบราณ โอ้อันนี้พิมพ์ยังกับหัวไม้ขีดเลยนะครับเนี่ย <laughs> ก็มีเส้นสังคติจีวรนะครับเนี่ยโหขนาดพิมพ์เล็กเขายังแบบ แม่พิถีพิถันนะครับ นี่แต่องค์อย่างเงี้ยจะแพงนะครับเนี่ยองค์ที่มีแบบ ใบหน้าสวยๆดูชัดๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับพวกพระรอดอะนะครับ ก็จะมีราคาหน่อยนะครับ รอดพระรือนะครับโอ้นี่หน้าแหว่งไปเลยนะครับเนี่ย โอ้มีแร่นะครับบางองค์ก็จะโดนล้างมานะครับผมไม่ได้ล้างนะเจ้าของเก่าเขาล้างมาอยู่แล้วนะครับ ล้างทำความสะอาดมานะครับ บางคนเขาก็ชอบแบบใส่สะอาดสะอาดนะครับ ชอบอะมันมีแบบเส้นวงแหวนที่คอนะครับเนี่ยมันแบบ สวยมากเลยมีมิตินะครับ เก่งนะคนสมัยก่อนทำก็เก่งนะครับ บางคนนี่มีเป็นไหนะครับ <laughs> อ่านะครับทีนี้มาดูพวกสิ่งบ้างครับ นี่นะครับ หน้ากากหรือว่าสิ่งนะครับ ก็เป็นพวกยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจป้องกันภัยกันไสยเวทอะไรเงี้ยบางคนเขาบอกมัน เป็นตัวกินกินผีกินไสยเวทเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ก็เหมือนเป็นกาวซีเมนต์โบราณนะครับเนี่ยเขาแปะไว้ตาม มันก็จะมีหน้าโบสถ์หน้าพระวิหารหรือว่ากุที่เขาเก็บ ไว้นะครับเก็บพระไว้เนี่ย นะครับ สวยดีครับนี่นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นทรงเทิดขนนกนะครับก็เป็นศิลปะ มอญผสมเขมรนะครับ <laughs> มันก็จะมีศิลปะของพวกเออธรวดีเข้ามาผสมด้วยนะครับ ยุคนั้นนะครับนี่ก็ เหมือนรอยเขาแปะไว้นะครับเหมือนเป็นซีเมนต์โบราณนะครับเนี่ย ก็เป็นพวกเอ่อ กาวยางไม้พวกลินพวกดินพวกแร่อะไรเงี้ยมาคลุกๆแล้วก็แบบ ติดนะครับแปะไว้กับจุดที่จะเป็น โบสถ์วิหารหรือว่าจุดที่เก็บของนะครับ เก็บพระอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย นี่ก็ถือดอกบัวด้วยนะครับเนี่ย แม่นิ้วสวยนะครับ เป็นทรงเทิดขนนกนะครับ นี่ก็น่าจะออกไปทาง ธรวดีนะครับ นี่รอยเหมือนเขาแปะ ยุบลงไปนะเหมือนเขาเขาแปะติด พวกอ่า โบสถ์อะไรเงี้ยนะครับเป็นแบบปูนปั้นนะครับ มันก็มีความแบบคลาสสิกของเขานะ <laughs> นี่นะครับ ขึ้นลาดำลาขาวอะไรพวกนี้นะครับ พวกลงพวกแร่ สมัยนี้อย่าไปหาขุดนะครับมันโดนจับนะครับ <laughs> อันนี้มันเป็นของที่เออเขาเก็บกันมานะครับคน รุ่นต่อรุ่นนะครับเนี่ย สมัยนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ ถือว่าบุกรุกนะครับ แต่ว่าก็มีรุ่นพี่ผมนะบางทีก็ชอบเอาของผมนะครับ เอาไปคืนพิพิธภัณฑ์นะครับ ให้เป็นมรดกลูกหลานนะครับ ก็มีนะครับ ทีนี้ก็จะออกไปทางอยุธยานะครับทรงเครื่องนะครับ เนื้อดินจะคนละอย่างเห็นไหมครับ <laughs> ขึ้นลาขาวลาดำนะครับชัดเจนสวยสมบูรณ์นะครับ อ่านี่นะครับก็ มาให้ดูชมกันนะครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับเสริมประดับ นะครับ ก็จะได้มีความรู้หลากหลายนะครับเดี๋ยว คราวหน้าเดี๋ยวผมก็จะเอาพวกมีดนะครับ แล้วก็มามีดต่อนะครับ <laughs> ก็สลับกันไปนะครับดูของโบราณบ้างดูมีดบ้างอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ หลวงพ่อเดิมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดูกันนะครับ นี่หลวงพ่อกลวยนะครับเนี่ยนี่ ขัดแล้วมันก็ยังได้เท่านี้นะครับสนิมกินลึกมากเลยนะครับได้มาตอนแรกนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ ขอความสุขความเจริญมีกับทุกท่านนะครับ อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับนะครับผม